สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ เซลล์ไดจากโคราชฮอนด้านะคะ วันนี้ไดก็จะพามาชมรถเตรียมส่งมอบนะคะ แต่ว่าจะเป็นรุ่นไหน เราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เซลล์ไดจากโคราชฮอนด้านะคะ วันนี้ไดก็จะพามาชมรถยนต์เตรียมส่งมอบนะคะ นั่นก็คือ Honda City ค่ะ ซึ่งวันนี้ที่ไดจะพามาชมจะเป็น City สี่ ประตูนะคะ City สี่ ประตูจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ เกรดด้วยกันนะคะ แต่วันนี้ที่ไดจะพามาชมเนี่ยก็คือเกรด SV CVT นั่นเองค่ะ ซึ่งราคาจะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สีดำเพิ่มเงิน หกพัน บาท สีขาวมุกเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ แล้วก็สีที่ไดจะพามาชมในวันนี้ก็คือ สีดำมุกนั่นเองนะคะ ค่ะ City นะคะจะเป็นเครื่อง หนึ่งพัน ซีซี ที่มาพร้อมกับเทอร์โบนะคะ ซึ่งจะให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตรค่ะ ต้องขอบอกเลยนะคะว่าสามารถเหยียบได้โดยที่ไม่ต้องรอรอบเลยนะคะ ให้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ อีกทางนะคะ ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานไอเสียยูโร ห้า นะคะ ซึ่งเขาจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ เก้าสิบเก้า กรัมต่อกิโลเมตรนะคะ และรองรับน้ำมันสูงสุดคือ อี ยี่สิบ นั่นเองค่ะ อีกทางนะคะยังมาพร้อมกับมาตรฐานความปลอดภัยที่ครบครันที่จะทำให้คุณลูกค้ามั่นใจได้ในทุกการขับขี่อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวก็จะพามาชมภายนอกกันนะคะ ว่าสเปคของเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะอย่างแรกเลยนะคะ ตรงไฟหน้านะคะ ไฟหน้าของเขาจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight หรือไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะคะ ก็คือตรงเส้นสีขาวๆข้างบนตรงนี้นะคะ ส่วนไฟสูงจะอยู่ทางด้านนี้นะคะ อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวค่ะ ในเกรด เอส วี นะคะ จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อนะคะ จะเป็นล้อแม็กลายนี้เลยนะคะ จะเป็นขอบ สิบห้า ค่ะ อ่าแล้วก็คุณลูกค้าของไดได้ทำการติดตั้งสเกิร์ตรอบคันด้วยนะคะ มีไฟเลี้ยวข้างกระจกด้วยค่ะ แล้วก็ได้ทำการติดตั้งคิ้วกันสาดนะคะ คิ้วกันสาดจะเป็นแบบของแท้นะคะ ซึ่งของแท้เนี่ยจะมีหมุดยึดสองตัว เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวคิ้วนะคะ และที่สำคัญก็คือสีจะไม่ซีดเร็วด้วยนะคะ แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ ในส่วนของมือจับประตูนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ทั้งหมด สี่ บานเลย ค่ะถัดมานะคะเดี๋ยวขอพามาชมตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็คือฝาถังน้ำมันนั่นเองนะคะ ฝาถังน้ำมันก็คือคุณลูกค้าจะต้องเปิดจากภายในรถนะคะ นี่ค่ะ ทุกครั้งที่เราเติมน้ำปั๊มน้ำมันอ่ะขออภัยค่ะทุกครั้งที่เราเติมน้ำมันนะคะก็คือฝาถังน้ำมันจะต้องอยู่แบบนี้เท่านั้นนะคะถ้าในกรณีที่ฝาถังน้ำมันห้อยลงมาเนี่ย อ่าตัวน้ำมันที่เกาะอยู่ตรง ฝานะคะเวลาโดนสีรถเนี่ยสีรถมันจะด่างเป็นรอยได้นะคะก็คือสามารถบีบแตรเรียกพนักงานให้มาตรงนี้ได้เลยนะคะซึ่งคุณลูกค้าสามารถมองจากทางกระจกทางด้านซ้ายได้นะคะ แล้วก็เวลาปิดนะคะถ้าปิดสนิทปุ๊บจะมีเสียงแบบนี้ค่ะ แบบนี้คือสนิทเรียบร้อยค่ะแล้วเราก็กดปิดได้เลยนี่ ถัดมานะคะไฟท้ายไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะแล้วก็ได้ทำการติดตั้งเซ็นเซอร์หลังสองจุดทำสีเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเรียบร้อยค่ะสเกิร์ตหลังจะเป็นแบบท่อคู่นะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นสปอยเลอร์ค่ะ พอเราเปิดฝากระโปรงท้ายมาแล้วปุ๊บนี่เลยนะคะห้องบรรทุกสัมภาระท้ายกว้างนะคะ บรรทุกสัมภาระได้เยอะเลยนะคะนี่เด็กก็ได้ทำการแถมถาดท้ายเรียบร้อยแล้วค่ะ พอเราเปิดถาดท้ายขึ้นมานะคะ ก็จะมีเจอเราก็จะเจอตรงนี้เราก็ยกขึ้นมาได้อีกนะคะก็จะมีชุดแม่แรงแล้วก็ล้ออะไหล่นะคะล้ออะไหล่จะเป็นล้อกระทะนะคะ พอเราเปิดประตูฝั่งทางด้านผู้โดยสารมาแล้วปุ๊บแต่ขอพามาชมทางด้านนี้ก่อนเลย ตรงนี้นะคะก็คือที่ล็อกเด็กนั่นเองนะคะเมื่อเรากดลงมาแบบนี้เราจะไม่สามารถเปิดประตูจากภายในได้นะคะจะต้องเปิดจากภายนอกเท่านั้นค่ะซึ่งตรงนี้นะคะก็คือเป็นระบบ safety อย่างหนึ่งนะคะคือกันเด็กเปิดประตูเล่นนั่นเองค่ะ ค่ะลักษณะหน้าตากุญแจของเขานะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะซึ่งในวันรับรถคุณลูกค้าจะได้รับไปด้วยกันทั้งหมดสองดอกนะคะปุ่มข้างบนจะเป็นปุ่มล็อกรถปุ่มตรงกลางจะเป็นปุ่มปลดล็อกรถและปุ่มทางด้านล่างสุดจะเป็นปุ่มเปิดฝากระโปรงท้ายนะคะเมื่อเราล็อกรถจะมีไฟสีส้มกระพริบหนึ่งครั้งเมื่อเราปลดล็อกรถจะมีไฟสีส้มกระพริบสองครั้งนะคะเดี๋ยวขออนุญาตปลดล็อกก่อน ล็อกรถค่ะ ปลดล็อกค่ะ ค่ะทีนี้เราก็มาเปิดฝากระโปรงท้ายผ่านรีโมทกันนะคะกดค้างไว้ค่ะ นี่ฝากระโปรงท้ายเปิดเรียบร้อยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานเซ็นเซอร์มือจับประตูคู่หน้ากันนะคะซึ่งอ่าอย่างเช่นคุณลูกค้ามีกุญแจติดตัวแบบนี้นะคะไม่ว่าจะอยู่ในกระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อหรือกระเป๋าสะพายนะคะเพียงแค่คุณลูกค้าเนี่ยยื่นมือก็คือมีกุญแจติดตัวแบบนี้นะคะแล้วคุณลูกค้าก็แค่ยื่นมือไปตรงนี้ค่ะ ติดติดปึ๊บเปิดประตูรถเข้าได้เลยนะคะทีนี้พอเราจะลงรถเราก็กด ปึ๊บกดตรงปุ่มสีดำตรงนี้นะคะปุ่มนี้จะเป็นปุ่มล็อกแล้วก็กดปิด แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เช็คที่ประตูหลัง แบบนี้คือรถล็อกสนิทเรียบร้อยค่ะ พอเราเปิดประตูฝั่งทางด้านคนขับมาแล้วนะคะไดขออนุญาตพามาชมทางด้านนี้ก่อนเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือมาตรวัดลมยางนะคะล้อหน้าล้อหลังแล้วก็ล้ออะไหล่นะคะ อ่าตรงแถบที่คุณลูกค้าเห็นนะคะ เป็นอ่าสีฟ้าๆเขียวๆตรงนี้เป็นคิ้วบันไดสแตนเลสนะคะ อันนี้ก็คือได้ทำการเคลือบฟิล์มเอาไว้จะลอกออกก็ได้หรือไม่ลอกก็ได้นะคะ อ่าฝั่งทางด้าน คนขับนะคะ ตรงนี้ก็คือ ที่พับกระจกนะคะ ตัว L คือกระจกทางด้านซ้ายตัว R คือกระจกทางด้านขวานะคะ ส่วนปุ่มตรงนี้ ก็คือเป็นที่ปรับทิศทางมุมมองกระจกนะคะ คุณลูกค้าสามารถปรับทิศทางมุมมองกระจกตามที่เราถนัดได้เลยค่ะ ปลดล็อกล็อกรถตรงนี้จะเป็นที่ล็อกกระจกนะคะ พอเรากดไปแล้วปุ๊บเขาก็จะมีไฟสีส้มๆเหลืองๆขึ้นมานะคะ นั่นหมายความว่ากระจกทั้งสามบานจะไม่สามารถเปิดได้นะคะ ยกเว้นบานออโต้ บานเดียวค่ะ ถัดมานะคะไดก็จะพามาชมตรงเบาะนั่งผู้อ่าขออภัยค่ะ ถัดมานะคะไดก็จะพามาชมตรงเบาะนั่งคนขับกันนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นที่ปรับเบาะเอนแบบนี้ค่ะ เอนหน้าเอนหลัง ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นที่ปรับเบาะสูงต่ำนะคะ ก็คือถ้าเบาะมันต่ำไปคุณลูกค้าก็สามารถยกขึ้นอย่างนี้ได้นะคะ หรือถ้าเบาะสูงไปก็กดลงมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือหมายเลขตัวถัง นะคะ ค่ะแล้วถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการจะปรับเบาะให้มาข้างหน้านะคะ หรือต้องการให้ชิดกับพวงมาลัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือ สามารถปรับได้ตรงนี้เลยนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ข้างบนก็จะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมัน ข้างล่างจะเป็นที่เปิดฝากระโปรงหน้านะคะ ถัดมาข้างบนตรงนี้ตรงช่องเล็กๆน่ารักน่ารักอันนี้ก็คือเป็นที่ใส่ของคุณลูกค้าจะใส่เหรียญใส่กุญแจรถได้หมดเลยจิปาถะนะคะ ปุ่มนี้นะคะก็คือโหมด วี เอส เอ นะคะ วี เอส เอ จะช่วยในเรื่องของการควบคุมการทรงตัวของรถไม่ให้หลุดโค้งนะคะ อีกทั้งยังเป็นโหมดกันลื่นด้วยนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปิด ถ้าคุณลูกค้ากดปิดแบบนี้เขาก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ขึ้นโชว์ที่หน้าปัดเรือนไมล์ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวก็จะมาอธิบายภายในห้องโดยสารกันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะคะพวงมาลัยจะเป็นแบบหุ้มหนังนะคะ เย็บด้วยด้ายสีดำนะคะแล้วก็จะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ ปุ่ม รับสายวางสายสั่งการผ่านเสียงนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นแตรรถนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ช่องทางด้านซ้ายจะเป็นรอบเครื่องค่ะ ช่องทางด้านขวาจะเป็นเลขวัดความเร็วนะคะ เข็มวัดความเร็ว ข้างบนจะเป็นนาฬิกานะคะ ส่วนข้างล่างตรงนี้ก็คือจะเป็นเลขเข็มไมล์รถนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องตกใจว่า เฮ้ย ทำไมฉันออกรถมาแล้วมันมีเลขเข็มไมล์แบบนี้ล่ะ ทำไมไมล์มันขึ้นอย่างนี้ล่ะ ก็คือทุกรถทุกคันที่ผลิตออกจากโรงงานจะต้องได้ทำการ test บนถนนนะคะ แล้วก็จะมี trip A trip B นะคะ trip A trip B ก็คือเป็นการคำนวณระยะทางและน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราใช้ไปนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาปรับนาฬิกาพร้อมกันเลยดีกว่า คุณลูกค้าไปตรงนี้นะคะ กด trip กับ clock แบบนี้ปึ๊บหนึ่งสองสามนี่ให้มันเป็นให้มันเป็น สิบสอง เอช แบบนี้นะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ยตอนนี้เวลาประมาณ อืมสี่โมงเย็น สิบหกสองสองแล้วก็กดยาวไปเลย แล้วทำไมไหนไม่กดถอยหลัง หกสองสองอ่ะ กดลบถอยหลังลงมา ปึ๊บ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 ทีนี้เราก็กดตรงนี้ นี่เรียบร้อยค่ะ อ่ะ ส่วนช่องทางด้านตรงนี้นะคะ ก็คือเวลาที่คุณลูกค้าเหยียบคันเร่งเขาก็จะเป็นสเกลขึ้นไปตึ๊ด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 แบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งเกียร์นะคะ ช่องแสดงตำแหน่งเกียร์ อันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิ แล้วก็ปริมาณน้ำมันในถังนะคะ สัญลักษณ์สีแดงๆรูปตกใจอันนี้ก็คือไดดึงเบรกมืออยู่นะคะ พอถ้าไดปลดเบรกมือเขาก็จะหายไปค่ะ นี่ ส่วนตรงช่องอ่าขออภัยค่ะ ส่วนตรงสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ก็คือเตือนน้ำมันในถังนะคะ ส่วนอันนี้นะคะที่เป็นรูปคนนั่งก็คือเป็นการเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ เอส วี ก็จะเป็นอ่าขออภัยค่ะ City นะคะ จะมี Push Start มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะก้านทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ จะเป็นก้านปัดน้ำฝนนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถกดปรับได้เลยนะคะ ว่าต้องการให้เร็วขนาดไหนนะคะ สามารถปรับตั้งได้นะคะ ทางด้านขวามือตรงนี้นะคะ ก็คือที่เปิดไฟเลี้ยวและไฟหน้ารถนะคะ ตรงนี้ออฟก็คือปิดไฟหน้าอยู่นะคะ อันนี้ไฟหรี่เปิดไฟหน้ารถ ถ้าเราต้องการให้เป็นไฟสูงก็ดันออกไปแบบนี้ค่ะปึ๊บดันออกนะคะ ถึงจะเป็นไฟสูงทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถนะคะ ไฟ daylight จะทำงานอัตโนมัตินะคะ ทีนี้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็ดันขึ้นข้างบน เลี้ยวขวาก็กดลงมา หรือถ้าไฟขอทางปิ๊บปิ๊บดันเข้ามาอย่างนี้นะคะ ถัดมานะคะ ตรงหน้าจอหน้าจอจะเป็นแบบ Advanced Touch ขนาด แปด นิ้วนะคะ ก็คือใหญ่มากๆค่ะ แล้วก็ในเกรด เอส วี นะคะ เขาก็จะมีกล้องมองหลังขณะถอยนะคะ ในตัวหน้าจอเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี iPod นะคะ แอปพลิเคชันต่างๆ การตั้งค่าต่างๆนะคะ ต่อมาข้างล่างนะคะก็คือที่ควบคุมแผงแอร์นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่เปิดปิดถ้าเรากดที่เปิดปิดพัดลมนะคะ ถ้าเรากดแบบนี้จะปิด ปรับแรงลมได้ค่ะแรงไปแรงไป เอ ซี นะคะ เอ ซี ก็คือตัวทำความเย็นนะคะ ทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถมาเนี่ยคุณลูกค้าจะต้องตรวจดูก่อนนะคะว่า เอ ซี ของเราเป็น off ไหมถ้าขึ้นเป็น เอ ซี off แบบนี้นั่นหมายความว่าไม่มีการทำความเย็นนะคะ จะออกแต่ลมเปล่าๆ ต้องขึ้นเป็น เอ ซี on อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะตรงนี้ก็คือให้อากาศถ่ายเทภายในรถถ้าคุณลูกค้ากดปิดแบบนี้ แล้วเวลาขับรถไปยังสถานที่ที่มีกลิ่นนะคะ กลิ่นภายนอกก็จะเข้ามาในรถเราได้ค่ะ ตรงนี้ก็คือที่ปรับทิศทางของแอร์นะคะ ไล่ฝ้าหน้าลงเท้า ให้ลงเท้าอย่างเดียว หรือให้ลงเท้าด้วย แล้วก็มาข้างหน้าด้วย อันนี้จะเป็นไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลังนะคะ เป็นแบบออโต้ค่ะ แล้วก็ถ้าเราหมุนทางด้านซ้ายตรงนี้มันขึ้น แอล โอ ก็คือ low นะคะ หมายความว่าเป็นอุณหภูมิที่ต่ำสุดแล้วนะคะ ถ้าเราหมุนมาทางด้านขวา ก็คือปรับอุณหภูมิให้อุ่นขึ้นนะคะ จะสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศานั่นเองค่ะ หรือจะเป็น max cool ก็คือทำความเย็นสูงสุด ลมแอร์แรงสุดอะไรสุดนะคะถัดมาข้างล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นช่อง power outlet หรือช่องจ่ายไฟนะคะ ข้างบนจะเป็น ยู เอส บี ชาร์จแบตได้นะคะ แต่ถ้าในกรณีที่คุณลูกค้ามีอ่าขออภัยค่ะ ใช้ iPhone เนาะ ก็สามารถเสียบสาย ยู เอส บี ปุ๊บ ก็คือก็จะขึ้นเป็น Apple CarPlay นะคะ นี่ก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำนะคะ อันนี้ก็คือสายกล้องบันทึกหน้ารถค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นคันเกียร์นะคะปุ่มนี้นะคะก็คือปุ่ม Idle Stop System นะคะ คือระบบหยุดการทำงานของเครื่องยนต์ในขณะที่เครื่องยนต์จอดสนิทนะคะทำงานทุกตำแหน่งเกียร์ยกเว้นเกียร์ R นะคะ ซึ่งเขาจะลดการทำงานของเครื่องยนต์ที่ไม่จำเป็น โดยเครื่องยนต์จะหยุดการทำงานอัตโนมัติขณะที่รถจอดนิ่ง และระบบจะสตาร์ทเครื่องยนต์อีกครั้งเมื่อรถปล่อยเบรกหรือเหยียบคันเร่งนะคะ ทั้งนี้เพื่อช่วยลดการใช้เชื้อเพลิง และทำให้ประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นนะคะ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดนะคะ ถ้าคุณลูกค้ากดปิดก็จะมีสัญลักษณ์เห็นไหมเอ่ย สัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นโชว์ที่หน้าปัดเรือนไมล์ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่อันนี้คือปิดการใช้งานนะคะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น Econ Mode นะคะ Econ Mode จะช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานในส่วนหนึ่งนะคะ ถ้าเรากดแบบนี้ จะมีใบไม้สีเขียวๆ ขึ้นโชว์ที่หน้าปัดเรือนไมล์เช่นเดียวกันค่ะ P คือเกียร์คือจอดนะคะ R คือถอยหลังปึ๊บนี่นะคะ มุมกว้าง มุมตรง มุมบน ถัดมาเกียร์ N ค่ะ เกียร์ N ก็คือเกียร์ว่าง D drive เดินหน้าค่ะ S ก็คือโหมดสปอร์ตนะคะ หรือโหมดเร่งแซงค่ะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นเบรกมือ เบรกมือจะเป็นแบบธรรมดานะคะ อันนี้ปลดเบรกมือก็กดลง ดึงเบรกมือก็ยกขึ้นแบบนี้ค่ะ ถัดมาตรงนี้นะคะ สามารถเปิดได้พนักเท้าแขน เปิดมาแล้วปึ๊บนี่ก็จะมีช่องใส่ของใส่ต่างๆ ลูกค้าก็สามารถเลือกอใส่ของจิปาถะที่เราต้องการได้เลยนะคะ หลังพนักเท้าแขนก็จะมีที่วางแก้วน้ำนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภายในเบาะนั่งผู้โดยสารนะคะ กว้างค่ะ มีพื้นที่วางขาเยอะนะคะ ไม่เบียดกันค่ะ สะดวกสบาย
ค่ะเดี๋ยวไดขออนุญาตจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไดต้องขออภัยด้วยนะคะ รายละเอียดโปรโมชั่นและช่องทางการติดต่อไดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ